เจอสไนเว้ย
สวย
ไม่มีคนเลยวะ
แต่กูเยกไปตึกมึงคนน้อยนะกูว่า
มันไปอยู่โซนไหนวะ ไปตึกเนี่ยยุคที่เราเล่นมัน
หน้ากูมีตัวมึงหน้ากูมีตัวมึง
ข้างล่างเหรอ
เออกูรอมันกูรอมันฟาร์มของให้อิ่มก่อน
เราวะคนอื่นอาจจะดูเราเหมือนกันนะ
รู้มากไอ้เหี้ยนี่ แอบกูซะงั้น วิ่งหนีกูซะงั้นไอ้สัตว์
คิวีแซมันเป็นปืนที่สวยดีเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันโทร
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป ผมเล่นโซนนู้นอะดีมันนี่ดิ ตอนนี้ยุบปะ แตกหนึ่งยุบ ปะ ไปก็ได้เลยนะ ลงไปเลยทางขวาลงเต็นท์ก็ได้ แตกสอง ตรงนี้ เห็นไหมปะ มีตรงไหนพิงเอา ช้า แตกสาม วิ่งเข้าใต้ตึกวิ่งเข้าใต้ตึกวิ่งเข้าตึก ไม่เชื่อ ลองชาร์จกัน อุ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ แล้วดีมไปเกาะอะไรกับยุบวะทำไมไม่เอาขวาวะ เอ้าปิดเสียงกันเหรอ
เปล่าพี่ ตึกนี้มีใช่ไหมพี่
ไอ้กูรู้แล้วทำไปเกาะกัน แท็กซี่ อ๋อโดนไหนอะ ทางไหนอะบอกเลยดิ
ตึกตึกพี่ตึกกระจกกระจกตึกตึกกระจก
ทางขวาเหรอ
ใช่พี่มันมีตัวล็อกอยู่
มุมไหนปิ้งหน่อยดิ อ่ากูก็ไม่เห็นนะ ตายหมดไอ้ชาติเอ้ย ยุบขึ้นเหรอยุบชุบขึ้นมาเหรอ มันไม่อยู่อ่ะมันไปไหนอ่ะ สี่
มันชาร์จพี่แล้วนะพี่เล่นก่อนเปล่า
ปล่อยมัน กูปล่อยมันเลย ชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลย
ไม่คืนพี่อีกทีนึง
วิ่งไปชาร์จหน่อยวิ่งไปชาร์จหน่อย วิ่งไปชาร์จหน่อย ไปยุบเอ้ยมาฝั่งนี้ ทำอะไรกันวะ
มันอยู่แถวเนี้ย
งานแตก โอ้จบจบจบเลยมันเข้าไปเก็บอดอป
ไอ้เหี้ย
ใครยิงใครยิงที่อะไรวะยิงไม่โดนเลย
เป็นแม็กเลยนะดีม
รออีกกำลังมา เดี๋ยวมาอีก
มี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 
อยู่ทางตึกทางวง
นี่อย่าลืมเปิดไมค์นะ
น่าจะวิ่งออกตึกมาทะลุวงมารอก่อน
เออ ว่าเหมือนตรงนี้ก็มีนะตัวหนึ่ง
รอมาใกล้ๆแล้วค่อยมันเสิร์ฟของเลย มันจะออกมาจากหลังตึกนั้น
ฝั่งนู้นวิ่งกันเต็มเลยพี่สองตีหนึ่งอ่ะ
เออใจเย็น
วิ่งมาละ รอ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 มันวิ่งเข้ามาในขอบวงค่อยโดดลูด เอาของเอาของ เดี๋ยวรอเอาของ เอาเลย ไปไปเก็บเอาไปเก็บคนนึง
โดดลงมาคนหนึ่งโดดลงมา
กูไปเก็บไอ้ดอก มีว่าด้านหลังอ่ะยังไม่ออกว่า ยังไม่ออกนะ
ไม่เห็นเพิ่มแล้วนะเออนั่งมองให้ทีมอยู่
ดูดีๆนะ ได้ทนายปะ
มีสไนไหมดิม
ไม่มีพี่
เก็บของมัน ยุบเข้าบ้านนำเลยก็ได้ไปทูฉี่เข้าไปเราวงได้เปรียบอยู่
สวยวงอยู่กับเรา
แต่ว่าระเบิดชิบหาย เราได้สไนอยู่นะ คิว อาร์ วี
ได้สไนเหรอ
อืม
สวย
ถึงนะสิบห้า
ยกมันนี่ไหมดิมเข้ากลุ่ม
ขึ้นหลังคาบ้านได้อีกนะรอผีอยู่นะ นี่ตัวหนึ่งตัวนี้หนึ่งต้องยืนตรงกลางเนี่ยคนหนึ่งสังกะสีเน่าเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น กำลัง
ผมเล่นมุมนี้ให้นะพี่
เออยืนไปเลย เออเล่นซ้ายไว้ มันออกได้หลายทางว่ะในบ้านนี้กูเล่นไม่ได้
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่นะ
ขึ้นหลังคา
เอ
โดดอยู่มันจะขึ้นหลังคา
ยากูเยอะอยู่นะ ดีไม่ดูฝั่งเนี้ยฝั่งนี้เข้า
มันอยู่ข้างหน้านั้นเลยใช่ป่ะพี่
กูออกมาอยู่ซ้ายนะยุบมึงดูขวานะ
อืมอืม
ดีมดูตรงกลางให้ยุบ
มาตัวหนึ่งว่ะ
ข้ามปะ
เดี๋ยวกูรอรูดไม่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 ข้ามแค่วิ่งมาทำท่าจะข้ามแล้ววิ่ง
มา
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้ยังไม่ต้องซีเรียสตรงนี้ยังไม่ต้องซีเรียสดูซ้ายไว้ก่อน
โอเคโอเค
แต่ถ้าต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะแหกปากร้อง เหมือนมันขึ้นหลังคาบ้านกันว่ะระวังนะ
ขึ้นอยู่แล้ว
แต่มันไม่ได้อยู่ในวงนี้
ดีมึงจะโดนนี่
อ๋อมันยังอยู่ในวงนี่หว่า ใจเย็นมันยังอยู่ในวง
เก็บเสียงเหรอ เสียดายว่ะถ้าได้ทนาย เอฟ พี มาแถวเลย
ตรงนี้สองตัว แต่เป็นบ้านถัดไปไม่ใช่หลังนี้
โอเค
ตรงนั้นในอีกตัวหนึ่งพี่ครบแล้ว
ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ครบแล้ว ครบแล้วครบแล้ว ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเค
วงออกขวายุบได้อยู่ดีมดีมวิ่งไปอยู่บ้านบ้านนี้
เอาสวย ยกยกยกไปอยู่ขวากันหน่อยยกไปอยู่ขวากันหน่อย
อยู่ตรงไกลนี้ตัวหนึ่งเอาปิงให้หนึ่งสอง
โอเคโอเค
กูมีสิบห้านะกูยิงเล่นเลย
เนินอยู่ในวงปะวะเนินอยู่ในวง เนินนี้อยู่ในวงป้าระวังนะ
แตกไปหนึ่ง
สวย
ไอเนี้ยไอเนี้ยมันน่าจะลงคอก
ผมขึ้นหลังผมขึ้นหลังคาละ
โอเคโอเคเรามันจะเข้า airdrop นู่นดีมเคาะ โดนโอเคโดนตัวเดียว ตัวตัวเดียวนะดีม
โอเคพี่โอเค
บ้านเขียวแหละคิดว่า ยุบยุบยุบเราต้อง move ออกขวายุบขึ้นเนิน ให้ดีมหลังคาไว้นะ
เดี๋ยวผมดูให้พี่เอ้ยมันมี
อยู่อยู่บ้านเขียวอยู่บ้านเขียวอยู่หน้ากูอยู่หน้ากูตัว
ยิงไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูปั๊มยาอยู่แป๊บนึง
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้พี่ อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
ใช่ใช่ใช่
ดีมล็อกไว้พี่จะข้าม
เข้าไปก่อนเข้าวงไปก่อนคนหนึ่งเข้าวงไปก่อนคนหนึ่งดีมดีม
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดีมเคาะ โอเค เราชัวร์ไปก่อนชัวร์ก่อน